ว่าเป็นอินฟลูคนดังของโคราชเขาแบบมักจะทำคอนเทนต์ถ่ายประวัติศาสตร์เนี่ยแหละวันดีคืนดีก็คือออกจากบ้านไปแล้วเผอิญว่ากล้องติดหมวกเขาอยู่เพราะเขาเป็น content creator เนาะไปเจอภาพประทับใจของเด็กคนนึงซึ่งไปเห็นสิ่งกีดขวางทางจราจรแล้วไม่นิ่งนอนใจอะค่ะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอได้ขับรถกลับบ้าน โอเห็นเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนน้องกำลังเก็บบางอย่างออกจากถนน ในมือของน้องมีเศษพลาสติกสีดำ
หนูทำอะไรลูก
แล้วกลางถนนก็ยังมีเศษพลาสติกสีดำ
ใครทำหล่นนะ
ที่ปลิวกระจายเต็มพื้นถนน
มีรถปิกอัพที่ มีกระชังสีบาทนะครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ
ก็เขาทำหล่นเนี่ย
ครับ
หนูไม่กลัวรถชนเนี่ย
กำลังจะเจ็บครับ
เก็บเอาออกถนนเนี่ย
จ้า
ขวารถเขาเหยียบเลยเนี่ย
จ้า
มาได้อาช่วยเก็บมา
บางคนจะมองธุระไม่ใช่ก็แค่ขับรถหลบ แต่น้องจอดรถข้างๆแต่ก็เสี่ยงอันตรายอยู่นะเพราะว่ามันเป็นทางตรงรถวิ่งเร็ว เนี่ยค่ะเก็บอะไรก็ไม่รู้พลาสติกสีดำๆไม่รู้อะไรอะมันขวางกีดขวางจราจรแล้วแบบโอ้โห
โอได้จอดรถข้างทางแล้วเดินเข้าไปถามน้อง
ระเกะระกาเต็มไปหมด
น้องตอบกับโอด้วยความจริงใจว่า
แล้วพี่เขาผ่านมาพอดีนะคะก็คือคุณสิทธิศักดิ์ชิดไทยสงฆ์ค่ะเป็นคนพิมายใครเคยดูคอนเทนต์ก็จะจำหน้าได้นะคะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดนะคะ
มีรถขนขยะคันหนึ่ง ทำขยะตกไว้ แล้วน้องเห็นว่ามันปลิวอยู่กลางถนน น้องเลยอยากจะเก็บออก เพราะกลัวจะมีรถเข้ามาเหยียบ
เป็นอินฟูแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราก็มองไปก็ยิ้มไปนะถึงความน่ารักของหนูน้อย
คำพูดง่ายๆของเด็กน้อยคนนั้น แต่เป็นคำพูดที่หนักแน่น จนทำให้โอรู้สึกสะอึกอยู่ในใจ
ที่เป็นพลเมืองที่ดีนะคะเก็บสิ่งกีดขวางออกจากถนนซึ่ง
ในวันที่หลายคน อาจจะมองข้ามความรับผิดชอบ
ทางด้านพี่สิทธิศักดิ์เล่าให้ฟังว่า
แต่เด็กน้อยคนนี้
ตอนเย็นของ 5 กรกฎาคม
กลับเลือกที่จะลงมือทำ
พอดีขับรถผ่านแล้วพอเห็นแล้ววนกลับมานะมาถ่ายน้องเนี่ยแหละเพราะอยากจะรู้น้องเป็นใคร
ไม่ใช่เพราะว่ามีไฟฝัน ไม่ได้ทำเพื่อโชว์ใคร แต่เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้เขารู้ว่า
น้องชื่อแท็กค่ะ
เขาควรจะทำ
นักเรียนม.2 โรงเรียนลุงเข้านะคะน้องบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผ่านมาแล้วเห็นรถขยะทำหล่นก็ไม่รู้หรอกแผ่นไอ้ที่ว่านี่คืออะไรแต่ว่ารถขยะก็ไปแล้วไง ไปต่อแล้วไงแต่ไอ้ของแบบนี้มันเกลื่อนถนนไปหมดล่ะ ก็อนุมานว่ารถขยะคงไม่รู้ว่าปลิวหล่นละมั้ง
นายกพี่ไม้ลูก
ถ้ารู้ก็คงจะไม่นิ่งนอนใจเพราะเขาเป็นรถขยะ
อืม
กำลังจะขนขยะไปทิ้งอยู่แล้ว
พี่ไม้
ก็ชื่นชมนะคะเป็นคนที่แบบ
แบ็ค
ใส่ใจสังคม
อยู่เรียนอยู่ไหน
สัมภาษณ์มาออกสื่อเลยนะคะ
อยู่ชั้นไหนล่ะ
ก็เก็บออกจนหมดละค่ะ
ม.2
แต่ก็อันตรายแหละพี่เขาก็เป็นห่วงน้องแล้วเนี่ยสัมภาษณ์น้องมาน้องก็ว่าสื่อๆเลยเนาะลูบหัวหนึ่งทีนะคะเพราะว่าเอ็นดู
แต่ว่ามันอันตรายนะ ทีหลังก็ตามคนใหญ่มาทักช่วยทำ
เมตตานะเวลาเราเมตตาเด็กๆเราก็จะ
รถมันวิ่งไปวิ่งมาข้ามของดาอันตราย
ลูบหัวน้อง
อืม
น่ารักดีขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
รถวิ่งเร็ว ภาวนาเลย
นะ ดูหน้าตาแบบซื่อๆด้วยเนาะอันเนี้ยดูน่ารักจริงๆเนาะอืม
ทีหลังกลับบ้านได้ลูกเด้อ ดีครับ
จิตใจดีนะคะ
อืม
ครับ
ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่
ตั้งใจเรียนเด้อ
ใช่
เลี้ยงน้องเป็นคนที่แบบ
บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใส่ใจสังคมได้ขนาดนี้
เนาะเนาะอ่ะก็ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับ
งั้นอาครับรถ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องทำแบบเดียวกันหรอกเราไปเจออะไรที่
แล้ววันนี้โอได้เห็น
พอจะทำได้
และโออยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยครับ
ก็ไม่นิ่งดูดายและทำเนี่ยผมว่า
เด็กน้อยคนนี้อาจจะยังตัวเล็ก แต่หัวใจของเขาใหญ่มาก
คนก็ชมเชยแล้วแหละว่าเออเป็นเด็กดีเนาะ
และโอยังเชื่ออีกว่า
เชื่อว่า 90% ขับผ่านจะมองว่าธุระไม่ใช่อ่ะ
เด็กคนนี้ ได้เติบโตมาจากสภาวะสังคมที่ดี
อ่า ใช่